จอมเพชรประดับเจอขายกล้วยทอด จอมเพชรประดับเจอขายกล้วยทอด ปัจจุบันจอมเพชรประดับ อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังทิ้งอาชีพที่รักไปขายกล้วยทอด เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสิบสอง นายจอมเพชรประดับสื่อมวลชนอิสระย้ายไปที่สหรัฐอเมริกาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก จอมเพชรประดับ ว่า ถึงเวลาโยนผ้าเพื่ออำลาสังเวียนแล้วครับ ห้า ปีที่ต่อสู้มาบอกกับตัวเองว่าทำเต็มที่ตามศักยภาพที่มีและทำดีที่สุดแล้วครับ อดีตพิธีกรปากกล้า จอมเพชรประดับ เปิดชีวิตหลังเป็นผู้ลี้ภัยอยู่สหรัฐอเมริกา แม้ชีวิตสุดลำเคยอรายได้ไม่เกินค่าจ้างขั้นต่ำ แต่ขับ Uber เลี้ยงชีพเพื่อทำงานสื่อ พร้อมกับเปิดเผยการใช้ชีวิตในนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาปัจจุบันนายจอมได้ทำอาชีพคนขับรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน หรือ Uber Uber เพื่อหารายได้เลี้ยงชีพควบคู่กับการทำสื่อออนไลน์ ที่นำเสนอเนื้อหาวิพากษ์สถานการณ์บ้านเมืองประเทศไทยผ่านช่อง YouTube อดีตผู้สื่อข่าวเล่าว่าปกติจะออกขับ Uber ในช่วงวันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่เลือกอาชีพนี้เพราะจะทำให้มีเวลาในการติดตามข่าวสารสำหรับงานสื่อที่ทำควบคู่กันอยู่ ซึ่งสะดวกกว่าการทำงานประจำหรืองานประเภทอื่น ในสหรัฐอเมริกาที่มีรายได้ดีกว่านี้ ที่เลือกอาชีพนี้เพราะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาในการทำสื่อออนไลน์ควบคู่ไปด้วย มีเวลาที่จะอัปเดตข่าวทำคลิปข่าว และสัมภาษณ์แหล่งข่าว ซึ่งเวลาที่มีให้ไม่ตรงกันแต่ไม่แนะนำให้ทำเป็นอาชีพหลักเพราะว่ามีงานอื่น ในอเมริกาที่รายได้ดีกว่านี้ ถ้าคิดต่อชั่วโมงแต่ว่าคำนวณแล้ว Uber ก็จะให้ไม่เกินอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของในแต่ละพื้นที่ นายจอมกล่าว จากปัจจัยหลายอย่างตนตัดสินใจยุติอาชีพสื่อชั่วคราวมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศสัก สามถึงสี่ เดือน จึงตัดสินใจมาขออาศัยในอเมริกา ขณะที่ชีวิตในสหรัฐอเมริกานั้นนายจอมเปิดเผยว่าได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐในระดับหนึ่ง พอที่จะยังชีพได้ขณะเดียวกันก็ต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ด้วยเพื่อที่จะได้เอาแรงมาใช้ทำงานสื่อการใช้ชีวิตในอเมริกาเป็นเรื่องยาก เพราะต้องเริ่มจากติดลบ จอมยอมรับว่าเกือบสามปีกว่าจะได้สถานะเขาต้องทำทุกอย่างทำงานร้านอาหารขับรถแท็กซี่จนกระทั่งขายอาหารข้างทางเช่นกล้วยแขกก็ทำมาหมดแล้ว ต้องทำงานใช้แรงงานทุกประเทศ เพราะเราต้องหาเงินเลี้ยงชีพให้ได้